จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของศูนย์คุ้งกระเบนแห่งนี้ก็คือเป็นป่าชายเลนที่มีหญ้าทะเลด้วยค่ะ หญ้าทะเลคืออะไร แล้วแตกต่างจากหญ้าบกหรือไม่ ไปหาคำตอบกันค่ะ สำหรับป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนนี้นะคะ มีความแตกต่างจากที่อื่น ก็คือมีหญ้าทะเลด้วยค่ะทำไมที่นี่ถึงมีหญ้าทะเลด้วยอะคะ
ที่นี่มีหญ้าทะเลเพราะว่าหนึ่งสภาพพื้นที่เหมาะสมนะฮะ
ค่ะ
คือพื้นที่เป็นดินทรายนะแล้วก็ เป็นแหล่งของอาหารของปลาพยูนนะฮะซึ่งที่นี่มีหญ้าทะเลอยู่สองชนิดนะฮะ
ค่ะ อ
คือหืญ้า
ม
ชะเงากับหญ้าผมนางนะฮะ
ค่ะ หญ้าสองชนิดที่พี่ตั๊บบอกให้ฟังไปเนี่ย อย่างหญ้าชะเงาเขามีลักษณะยังไงคะ
หญ้าชะเงาลักษณะใบมันจะ รียาวๆหน่อยฮะแล้วก็
ค่ะ
<coughs> ลักษณะเป็นเป็นย่านขึ้นมันเลื้อยไปเรื่อยตามพื้นดินแล้วก็งอกขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
อ
ส่วนไอ้หืญ้าผมนางเนี่ยลักษณะขึ้นมันคล้ายเป็นเส้นๆขึ้นลักษณะ
ม
ชาวบ้านเห็นคล้ายๆลักษณะเป็นเส้นผมเขาเลยเรียกหญ้าผมนางนะฮะ
อ๋อ ค่ะ ก็แตกต่างกันจริงๆถ้าเรามองเนี่ยเราสังเกตได้ว่าอันไหนเป็นหญ้าชะเงา
ครับ
อันไหนเป็นหญ้าผมนาง
ครับในคู่เบนสองอย่างสังเกตได้ง่ายครับ
ค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ในการเป็นอาหารให้กับพยูนด้วย
ครับ ครับและเป็นที่หลบซ่อนของสัตว์น้ำใบอ่อนด้วยฮะและที่วางไข่ของสัตว์น้ำบางชนิดอย่างเช่นหมึก เข้าวางไข่ก็ได้นะฮะ
อืม ถ้าถามถึงสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนอกจากความเป็นดินทรายแล้วเนี่ย ต้องดูปัจจัยอะไรอีกคะมันถึงจะเจริญเติบโตได้
ความเค็มต้องเหมาะสมด้วยนะ
ความเค็ม อ
หรือต้องมีอาหารขือง
ม
ธรรมชาติในคือมีปุ๋ยในทรายสมควรนะถึงจะขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
นะ
น้องๆทราบไหมคะว่าบริเวณอ่าวคุ้งกระเบนที่พี่นุ้ยยืนอยู่นี้ เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีจำนวนพยูนอยู่มากเลยล่ะค่ะ แต่ว่าปัจจุบันจำนวนพยูนเหล่านี้ลดลงมากค่ะ และแหล่งอาหารที่สำคัญอย่างหนึ่งของเจ้าพยูนพวกนี้ก็คือหญ้าทะเลค่ะ นอกจากหญ้าทะเลจะเป็นแหล่งอาหารแล้ว ยังเป็นแหล่งพักพิงของสัตว์น้ำอีกนานาชนิด นั่นแสดงให้เราเห็นถึงความสำคัญของหญ้าทะเล ที่ช่วยให้ระบบนิเวศของอ่าวคุ้งกระเบนแห่งนี้มีความสมดุลและสมบูรณ์ค่ะ